สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ตลาดนะครับ ก่อนที่จะ re-rank นะ ว่าตัวไหนมันจะขึ้นตัวไหนมันจะตก เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเนี่ย เวลาที่ re-rank เนี่ยเหลือแค่ประมาณ 7 วันนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นการ์ด ตัว 80 บวกนะครับ ประมาณ 3-2 ใบแล้วแต่ว่าคุณอยู่ rank ไหนนะครับ ส่วน FIFA Champion เนี่ยจะเป็นการ์ด 90 บวก 5 ใบ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเวลา re-rank เนี่ยทุกคนก็ได้การ์ดมาเปิดกันใช่ไหมครับ แล้ว อันนี้คือยังไม่รวมหมดอีกนะ แล้วก็คือว่า การ์ดที่ออกมาเนี่ยมันจะแบบเป็นตัวดีแบบตัวดีๆมันจะหลุดมาค่อนข้างเยอะนะครับ โหมดเนี้ยคนจะเล่นเยอะมาก แล้วการ์ดพวกเนี้ยจะออกมาเยอะมากครับ จะออกมาล้นตลาดเลยครับ ทีเนี้ยพอตลาดมันล้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูที่ตลาดนะ พอตลาดมันล้นใช่ไหมครับ นักเตะพวกเนี้ยมันราคาตกแบบ ชัดเจนเลยพวกการ์ดแดงการ์ดม่วงครับ ยกเว้นพวก TOTY นะ นี่คือผมยังไม่นับรวมว่าเดี๋ยว TOTY เนี่ยจะมาอีกในไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค TOTY กันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 4 วัน เนี่ยตัวมิดฟิลด์เนี่ยจะมาอีกประมาณ 3-4 วันนะครับ อันเนี้ยพอมิดฟิลด์มาตัวเนี้ย ปุ๊บอะไอพวกกองเต้เดบอยพวกเนี้ยคือราคาตกแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง อันเนี้ยตกขั้นหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือเขามีตัว TOTY อยู่แล้วนะครับ หมายถึงพวกตัวเดบอยนะครับเดบอยกองเต้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ 2 คือพวกการ์ดเดบอยกองเต้พวกการ์ดม่วงการ์ดแดงพวกนี้จะออกมาเยอะมากผมบอกเลย หลังจากที่เรา re-rank แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คราคากันล่าสุดดูนะครับ ตอนนี้เดบอยเริ่มตกแล้วนะครับ เมื่อวาน peak ขึ้นไปถึง 8 ล้านกว่านะครับ ตอนแรกมันตกลงมาเหลือประมาณ 6 ล้านมั้ง แล้วมัน peak ขึ้นไป 8 ล้านกว่า เพราะว่าคนเริ่มเอากลับซื้อกลับมาใช้กันก่อนอะไรเงี้ย พอใกล้ๆที่ว่าตัวมิดฟิลด์มันจะมาเนี่ย พวกตัวมิดฟิลด์ที่แบบมันทับกับตัว TOTY นะครับ ราคาจะ drop ลงชัดเจน มีตัวหนึ่งที่ผมว่าไม่น่าจะหลงป่านั้น น่าจะเป็นคายฮาร์วาร์ดนะครับ ตัวฮาร์วาร์ดเนี่ย มันราคามันทรงๆนะ เพราะว่ามันตัว TOTY เนี่ยจะไม่มีในตัวฮาร์วาร์ดนะครับ จากข้อมูลที่หลุดมา อันนี้ก็คือไม่ ยังไม่ชัวร์นะครับ ต้องลองเช็คดูอีกทีนึงว่า นักเตะของ TOTY เนี่ยในตำแหน่งกองกลางเนี่ยมันจะมีตัวอะไรบ้าง แต่ว่าผมว่าตัวฮาร์วาร์ดเนี่ยไม่น่าหลงป่า น่าจะอยู่กันได้ไม่น่าขายนะครับ แต่ตัวที่ควรขายเนี่ยโรนัลโด เดอร์บอยนะครับ กองเต้นะครับ ฟันไดเนี่ยอาจจะต้องรอหลัง re-rank นะครับ เพราะว่าพอใกล้ๆ re-rank เนี่ยพวกการ์ดแดงเนี่ยเราพยายามโละให้หมดเลยนะครับ ที่ว่ามันจะทับกับตัว TOTY นะครับ แล้วก็มันจะ ออกมาเยอะนะฮะเนี่ยเลวานขายได้พวกนี้คือเราขายเพราะว่าการ์ดพวกนี้พอมัน re-rank ปุ๊บอะแล้วทุกคนได้การ์ดมาเปิดนะครับการ์ดพวกนี้มันจะตกจนแบบเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนขยะเลยครับ ส่วนมากพออีเวนต์ใหม่ๆมาเนี่ยคนก็ไปใช้พวก TOTY พวกแบบ อย่างล่าสุดก็คือไอปีบอลเขียวใช่ไหม ไอกิจกรรมที่ผ่านมาครับ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับ แต่ว่าบางคนที่เขาแบบเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พยายามขายดีกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยควรขายนะเนย์มาร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจาก re-rank เนี่ยมันจะเกินตลาดแน่นอนครับ ผม ผมมั่นใจเลย แล้วก็มาดูทางส่วนของทางด้านของเนี่ยพวกเนี้ยโมซาร่าพวกเนี้ยขายทิ้งได้เลยครับซามาเน่เนี่ย อันนี้คือให้ผมให้ขายในกรณีที่ว่ามันแบบ ใกล้ๆจะแบบ re-rank นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเอาตัวไปเล่นก่อน แต่ถ้าเกิดเราขายแล้วเราไม่มีตัวเล่นเนี่ยมันก็แบบเท่านั้นนะฮะ แต่ตัวที่ว่าผมว่าน่าจะแบบมาคือน่าจะขึ้นอ่ะน่าจะเป็นฮาวเวิร์ดอะครับเพราะว่าราคามันคงไม่ตกไปกว่านี้แล้วอ่ะ มันโกงอ่ะ meta เนี้ยมันแบบมันเป็นเมไอแบบมันเป็น meta ยิงไกลครับ พวกตัวยิงไกลดีๆ พวกยิง4ยิงเท้าที่ไม่ถนัด4อะไรอย่างเงี้ย พวก skill move 4อะไรเงี้ยมันจะแบบค่อนข้างขายดี ราคาคงไม่ตกอะฮะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปมาสั้นๆนะครับ เพื่อบอกเพื่อนๆไว้เฉยๆสำหรับบางคนที่ไม่รู้สำหรับคนที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันหลัง re-rank แล้วกันนะครับ ผมขอเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่รอการ์ด TOTY นะ ให้ราคามันถูกลง อาจจะต้องรออีกสักประมาณวันถึง2วันนะครับ หลังจากที่คลิปนี้ออกไปนะ เพราะว่าพอมันการันตีตัวที่ 11 เนี่ย ผมว่าพวกการ์ดดีๆเนี่ยก็จะออกมาเพียบเลยนะครับ ตอนนี้หลายคนก็คงจะเกลือแบบเหมือนผมนะ ผมเปิดมา8ตัวละ8ตัวแล้วแม่งได้แต่เงินอย่างเดียวเลย 50,000 บ้าง 75,000 บ้าง ไม่ได้ตัว TOTY เลยนะครับ ใครที่กำลังรอตัว TOTY เนี่ยอยากให้รอก่อนมันสักวัน 2 วันนะครับ พวกสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยเขา อาจจะเปิดได้ตัวดีๆแล้วก็มาขายตลาดกัน ซึ่งราคามันน่าจะตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อีกประมาณวัน 2 วันไม่เกินนี้แหละครับ อันนี้เสริมนิดนึงครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บาย